ถ้าเกิดเข้าคือเขาเป็นคนที่เข้าถึงความรักได้สุดๆเหมือนกัน อ๋อมีครับ ก็มีไปอยู่บ้าง อะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ <laughs> เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรเนาะว่าเราคิดว่าการแต่งงานเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว หลายๆคนก็ รอวันนี้มานานแสนนานเหมือนกัน ก็เห็นทั้งคู่ก็มีความสุขผมอยากจะให้แบบทุกคนเป็นแฟนคลับหรือว่าเป็นใครก็ดีแบบ ให้โอกาสน้องนิดนึงอะไรเงี้ยคืออย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ทำสิ่งที่เลวร้าย เป็นตัวแทนฮะ เป็นตัวแทนไปวันนั้นผู้ใหญ่น่าจะไม่ว่าง น่าจะติดงานกันน่าจะอุ๊ดเดอะสตาร์คนเดียวเลยนะ <laughs> น่าจะติดงานกันนะอย่างนี้อย่างพวกเราเนี่ยถ้าเกิดแบบบอกฉุกเฉินเนี่ยแล้วเรามีคิวถ่ายคิวอะไรอยู่แล้วเราก็ไม่ได้ไปร่วมได้อะไรเงี้ยครับ อ๋อไม่ใช่ไม่เกินไม่ถึงด้วย ครับ ประมาณนั้นคือสายไม่ใช่ฟ้าแลบฟ้าผ่าเลยแหละ ให้แบบขอโอกาสมากกว่าขอเลยครับเพราะผมรู้จักเขาดีว่าเขาเป็นคนที่แบบจริงจังกับชีวิต ในเมื่อเขาเจอแล้วหรือว่าคุณเองเจอแล้ว แล้วคุณสามารถทำตรงนั้นได้ ว่ามันเป็นตัวอย่างที่ดีนะ เพราะว่าไอ้ผมก็บอกว่าทุกคนมัน มีคนรักคนชอบคนสนับสนุนคนเกลียด คนมีคนรักมีคนเกลียดเท่ากันคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ อันนี้คือเราก็ให้กำลังใจเขาแล้วก็อยากให้ขอกำลังใจว่าเราควรจะ จับตาดูแล้วก็แนะนำเขาดีไหมเหมือนเราเป็นพี่เลี้ยงเขาแบบไปในอ่ะ แฟนคลับหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแบบเฮ้ย โน่ลองทำอย่างนี้ดูนะปีแรกอย่างนี้เหมาะสมกันดีคือมันไม่มีใครที่จะลงตัวไปหมดทุกอย่างฮะ
ค่ะก็อย่างที่พี่อุ๊ดเขาบอกเลยค่ะว่าก็เอาเป็นว่าตามที่เข้าใจกันตามที่เห็นดีกว่าเนาะพี่เต้ยเนาะจริงๆแล้วเนี่ยเราน่าจะให้โอกาสเขานะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยรู้จักกับโตโน่มานานแล้วแล้วก็โตโน่เนี่ยเป็นคนดีมากๆก็ไม่มีอะไรเร็วไปช้าไปถ้าอยากเป็นตัวพี่อุ๊ดเนี่ยถ้าเจอคนที่ตัวเองรักเนี่ยก็แต่งเลยดีกว่า
ครับ <laughs> ครับ อืม อืม เออ
มันอยู่ที่ความพร้อมมันไม่เกี่ยวว่ามันจะช้าหรือมันจะเร็วแต่พอถามว่าในงานเนี่ยมีผู้ใหญ่ทาง
ครับ
Exact เนี่ยไปร่วมด้วยไหมเขาบอกว่าก็มีไปบ้างแต่ว่าก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคิดว่าการแต่งงานเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
อืม
แล้วก็พอถามว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าเขาเนี่ยแต่งงานเร็วไปไหมเขาบอกไม่มีอะไรเร็วไม่มีอะไรช้าอยู่ที่ความพร้อมอย่างที่ได้บอกไปค่ะแล้วส่วนที่ดูเหมือนพี่อุ๊ดเนี่ยจะซีเรียสที่แฟนคลับหนุ่มโตโน่เนี่ยไม่เข้าใจเขาบอกจริงใช่ซีเรียสแทนเพราะว่าผมเนี่ยอยากให้โอกาสเขาขอเลยละครับรู้จักเขาดีว่าเขาเนี่ยจริงจังกับชีวิตแค่ไหนแล้วพี่อู๊ดก็ให้ยืนยันเลยดีกว่าค่ะว่าเป็นแค่งานมั่นไม่ใช่แต่งงานเขาบอกว่าอย่างที่ทุกคนเห็นผมก็ไม่ได้รู้ว่าแบบเหมือนแบบพิธีฝรั่งอะพี่เต้ยมันเป็นยังไงแล้วก็แบบคือเหมือนกับว่าทางถ้าทางไทยเนี่ยมันก็ต้องมั่นก่อนแล้วก็แต่งแต่ว่าทางของฝรั่งเนี่ยคือเราไม่รู้ว่าเขาจะเป็นขั้นตอนยังไงถูกต้องค่ะ
หรือช้าอืม ครับ อืม ครับ เออ ใช่ครับ พิธีการเป็นแบบไหนอ๋อนะฮะก็อ่ะขอให้เขาใช้ชีวิตคู่อย่างดีแล้วกันนะครับคุณโตโน่กับคุณแตงโมนะครับมากันที่อีกหนึ่งงานครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
Healthy Max ฮะร้านขายยาสุขภาพนะครับจัดงาน สุขภาพที่ดีนะครับทุกจังหวะชีวิตนะครับพร้อมชวนคุณมิ้นท์ชาลิดา แล้วก็คุณแม่ด้วยนะฮะรวมไปถึงครอบครัวคุณเปิ้ลนาคอนนะครับแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพด้วยเช่นกันนะครับมาเจอคุณมิ้นท์ชาลิดาทันทีจะต้องอัปเดตหน่อย เห็นว่าล่าสุดเนี่ยออกงานคู่กับแม่ครั้งแรก
ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างอย่างบอกว่าสวยทั้งแม่สวยทั้งลูกไม่แปลกใจว่าทำไมคุณลูกสวยขนาดนี้
อืม สวยทั้งลูกนะ ก็แม่สวยขนาดนี้พี่เต้ย
ถูกต้องนะครับเจอทั้งทีแล้วต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยได้รับตำแหน่งด้วยสาวหน้ากอดแห่งปี
ค่ะ อื
น้องมิ้นรู้สึกยังไงบ้างครับรวมไปถึงที่บอกว่าจะมีข่าวว่าภูผากำลังจะจ้างคุณมิ้นเนี่ยไปเป็นนางแบบถ่ายนิตยสารเฮ้ยเรื่องนี้จริงหรือเปล่าและ
ม ค่ะ อ่า ค่ะ
ถ่ายกันเนี่ยคอนเซปต์เป็นแบบไหนนะครับไปติดตามครับ
ใช่เป็นครั้งแรกเมื่อกี้แม่อยู่บนเวทีแม่บอกเขิน <laughs> คุณแม่ไม่ค่อยออกค่ะ แต่ว่าแบบพอเห็นเป็นเรื่องของการสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่คุณอาหารเรื่องอาหารเนี่ยคุณแม่จะเป็นคนดูแลอยู่แล้ว ก็เลยให้คุณแม่ช่วยขึ้นมาพูดด้วย ไม่ได้เตรียมเลยค่ะ ก็คือเหมือนเขาก็มีสคริปต์มาให้อยู่แล้วคนละคำถามอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนเราก็ช่วยกันตอบ ไม่ได้เกินนะคะ คุณแม่เขาก็เขินบอกว่าไม่เคยขึ้นเวทีแล้วไม่เคยเจอคนเยอะขนาดนี้วันนี้เป็นวันแรกที่ลอนผมด้วยนะ ปกติไม่ค่อยแบบว่าแต่งตัวเยอะอยู่แล้วด้วย จริงๆ คนเกลี้ยกล่อมเนี่ยจะเป็นพี่ที่หางานมาให้ <laughs> ตอนแรกก็ไม่ยอมขึ้นค่ะเพราะเขาเขิน ก็ดีใจค่ะ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนแหละที่ช่วยโหวตเพราะว่าแบบได้ข่าวว่าทุกคนโหวตกันแบบตั้งหน้าตั้งตามากไม่ได้หลับแต่ก็ดีใจที่ได้เป็นสาวหน้ากอด เพราะว่าเราก็แบบ ดีใจอะไม่คิดว่าเราจะได้เป็นหนึ่งในนั้นอยู่แล้วอะค่ะ <laughs> อันนี้ต้องถามแฟนคลับหนูก็ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะเราเป็นคนที่แบบง่ายๆอยู่แล้วกับแฟนคลับนะคะ ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้แซวอะไรกันก็ดีใจอะค่ะที่เพื่อนๆทุกคนก็ได้มาถ่าย ad เล่มเดียวกัน ก็เป็นนิตยสารหนึ่งที่แบบว่าไม่คิดว่าเราจะได้รวมตัวกันมาถ่ายเยอะกันขนาดนี้ จริงๆเรามีการจัดเลี้ยง meeting ทุกปีอยู่แล้วค่ะ ก็จะเป็นการเหมือนว่าเราขอบคุณที่แบบคอยอยู่กับเราตลอดเลยคอยเชียร์คอย support นะคะอ๋อเดี๋ยวจะมีไปถ่ายแบบกันค่ะ ไม่มีค่ะก็คือเหมือนพี่เขาก็ไปซื้อปก ad อะไรเงี้ยแล้วอยากได้สีสาวมาขึ้นปกอะไรเงี้ยค่ะ rate ปกติค่ะก็คือ rate หนังสือก็คือทุกคนจะได้เท่ากันหมด โถก็จริง ๆ ก็เขาอยากได้แบบคือสีสาวอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อเขาก็แบบบอกอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็ไม่ได้ถามอะไรอะค่ะ คือเขาก็เหมือนแบบคือเห็นเลือกกันอยู่นานเหมือนกันตอนแรกก็จะแบบเป็นผู้ชายกับผู้หญิงอะไรเงี้ยไม่มาเขาบอกอยากได้สีสาวไม่ได้ถามแต่มินว่าคงจะแบบถ่ายกับสัตว์อะไรน่ารักน่ารักอะไรแบบเนี้ยแค่เท่าที่ถามแบบทางหนังสือคอนเซปต์อะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ
นะฮะสามีก็บอกครับออกงานครั้งแรกคู่กับแม่เนี่ยเขาบอกว่าแม่ก็เขินๆเหมือนกันเพราะว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้มีการเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษขนาดนั้น
ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือแม่ตื่นเต้นมากๆด้วยนะครับรวมไปถึงที่บอกว่าได้รับตำแหน่งสาวหน้ากอดแห่งปี
ค่ะ
น้องมิ้นรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับก็บอกขอบคุณแฟนคลับที่ช่วยกันโหวตและก็ไม่คิดด้วยว่าจะมาเป็นหนึ่งใน ผู้ที่ได้รับตำแหน่งนี้นะครับรวมไปถึงที่บอกว่าคุณภูผาน้องภูผาเนี่ยจะจ้างถ่ายนิตยสารเนี่ยเป็นยังไงบ้างบอกก็ดีใจนะที่ได้ร่วมงานกันเนี่ยแต่ชื่อเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีเขาคนเดียวยังมีด้วยกันหมด4สาวนะฮะก็เป็นพวกพี่ๆมากกี้แล้วก็ยังมีอีกดารานักแสดงที่ในกลุ่มเดียวกันที่สนิทกับคุณภูผาด้วยนะครับรวมไปถึงคอนเซปต์เนี่ยเป็นแบบไหนหลายคนบอกเฮ้ยเป็นเซ็กซี่หรือเปล่าเนี่ยเขาบอก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ เออ
ไม่ใช่แบบนั้นนะฮะเขาบอกจริงๆแล้วยังไม่รู้เลยค่ะแต่เท่าที่รู้มาเนี่ยคือถ่ายกับสัตว์
อืม
ดูแล้วน่าจะเป็นการถ่ายกับสวนสัตว์ของที่โบนันซ่าที่ครอบครัวเตชะณรงค์เนี่ย
ค่ะ อืม
เพิ่งเปิดนะ ถ้าไม่ผิดอะไรเนี่ยก็ต้องรอดูติดตามแล้วกันว่า สาวๆเนี่ยถ่ายรูปออกมากับสัตว์เนี่ย
จะสวยแค่ไหนนะใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายเบรกนี้ค่ะกับข่าวของพี่เปิ้ลนาคอนของเราเจอตัวพี่เปิ้ลทั้งทีเนี่ยต้องขออัปเดตถึงพัฒนาการของน้องออก้าแล้วก็น้องออกัสกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีการวางแผนอนาคตของลูกๆเนี่ยไว้ยังไงรวมไปถึงมี
จะน่ารักขนาดไหน
เรียกได้ว่าโฆษณาหรือว่างานในวงการบันเทิงเนี่ยติดต่อน้องมาบ้างไหมคะแล้วก็รวมไปถึงอัปเดตผลงานของพี่เปิ้ลกันดีกว่าค่ะว่าตอนนี้มีอะไรบ้าง
ก็ส่วนมากตอนเย็นจะพาไปวิ่งที่มันเป็นสนามหญ้าหรือไม่เวลาเราไปแข่งเจ็ตสกีก็จะให้แก้ผ้าวิ่งบนหาดทรายอะไรเงี้ยก็ แล้วก็ ส่วนมากจะให้เขาอยู่กับธรรมชาตินะฮะ ใช่ให้ถอดรองเท้าเปล่าวิ่งบนสนามหญ้าอะไรเงี้ยแล้วแต่ เขาก็แข็งแรงกระโดดกันจับว่ายน้ำไม่กลัวน้ำแล้วก็2 ขวบกับ3 ขวบก็กำลังเป็นวัยที่ น่ารักที่สุดในโลกนะฮะเป็นวัยที่แบบว่า เป็นธรรมชาติล้วนๆฮะไม่มีกรอบ หรือกฎหมายมากำหนด ครับผมชีวิตเขา ออก้าฮะตัวน้องจะซนมากกว่าครับเพราะว่าทีแรกยังคิดว่าเขาเป็น hyper หรือเปล่านะ ก็ไปปรึกษาหมอ ว่าออก้าเป็น hyper หรือเปล่าเพราะว่าเขาคึกไม่หยุดเงี้ยปรากฏว่าหมอบอกว่าไม่ใช่เป็นเพราะว่าเด็กเขาแข็งแรงแล้วก็ฉลาดเขาก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะฮะเราก็เลยค่อยยังชั่วหน่อยก็ตอนนี้ก็คนหนึ่งก็เรียนเข้าโรงเรียนแล้วนะฮะเตรียมอนุบาลส่วนออก้านี่ก็ไปเรียนโรงเรียนพวกแบบซูจิดะอะไรเงี้ยแล้วก็โรงเรียนพวก สอนว่ายน้ำเป็น basic ทักษะก่อนที่จะเข้าสังคมอะไรเงี้ยเวลาเข้าโรงเรียนจะได้ไม่ร้องไห้ ก็ฝึกไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ก็จะฝึกให้เขาอยู่กับคนเยอะๆด้วยฮะเวลาเขาอยู่ ตัวคนเดียวเขาจะได้ อยู่บนโลกใบนี้ได้ฮะ ก็มีมาเรื่อยๆนะฮะ มีให้เป็นพรีเซนเตอร์เสื้อผ้าหมาบ้าง อาหารปลาซากุระบ้าง แล้วก็พวกเกี่ยวกับเด็กๆอะนมบ้างมามิโปโกะบ้าง รถยนต์บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยฮะ ครับก็เยอะฮะแต่ก็ได้เรื่อยๆฮะมาอีกก็ได้อีกอะครับ คือถ้าเขาอยากเข้าวงการเหรอ ไม่ห้ามอยากทำอะไรก็ทำได้หมดนะฮะอยากจะเป็นนักบินอยากจะเป็นนักดาราศาสตร์เป็นนักบัลเล่ต์นักมวย นักการเมืองก็เอาอย่าดีกว่าเดี๋ยวเหนื่อย เป็นได้หมดฮะอยากเป็นอะไรก็เป็นได้หมดครับผม อ๋องานตอนนี้ก็เป็นพิธีกร ทำรายการทีวีฮะ ช่อง3ช่อง9แล้วก็รับจ้างผลิตรายการทีวีให้กับทุกช่องนะฮะทั่วไปแล้วก็ ทำงาน Presentation เป็นนักกีฬา อาชีพ ทุกอย่างที่หาตังค์ได้ก็ทำหมด ปีหน้าก็จะมีรายการทีวีฮะ บ้าๆมันๆนะ อย่างรายการท่องเที่ยวเป้งไปปะตอนนี้ก็ประหลาดพอใช้แล้วก็กำลังหาอะไรประหลาดทำอีกนะฮะ ก็คือเป็นเรื่องของครีเอทีฟล้วนๆฮะ ครับผม ก็มีทั้งช่องทุกช่องฮะช่อง3ช่อง9แล้วก็ทุกช่องใครจ้างมาทำหมดฮะ
ค่ะก็อย่างที่พี่เปิ้ลเขาบอกว่าน้องออก้าเนี่ยซนมากคือตอนแรกเนี่ยกลัวน้องจะเป็น
ครับ อืม
hyper แต่ว่าพอไปปรึกษาคุณหมอแล้วเขาบอกว่าไม่ได้เป็นค่ะแล้วก็วางอนาคตของน้องๆไว้ยังไงบ้างพี่เปิ้ลก็บอกเลยว่าออกัสเข้าอนุบาลแล้วส่วนออก้าเนี่ยก็ไปเรียนว่ายน้ำฝึกให้เจอคนเยอะๆจะได้กลายเป็นแบบเฮ้ยเป็นเด็กที่มีอัธยาศัยดีแล้วก็เข้ากับคนง่ายค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ส่วนทางด้านโฆษณาเขาบอกก็มีมาเรื่อยๆก็เป็นเกี่ยวกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะค่ะแล้วก็ส่วนผลงานของพี่เปิ้ลตอนนี้เนี่ยก็มีงานพิธีกรแล้วก็มีรับทำ
อืม
presentation
ครับ
รวมไปถึงปีหน้าเนี่ยจะมีงานผลงานทางด้านโทรทัศน์ของพี่เปิ้ลเองด้วยต้องรอติดตามดู
นี่ ถูกต้องครับเห็นเขาบอกว่าเป็นผลงานที่เป็นแนวแปลกๆเชื่อหรือว่าคุณเปิ้ลนาคอน
ค่ะ ใช่ แปลกอยู่แล้ว
ทำอะไรไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนครับรอดูติดตามมันได้ปีหน้าแล้วกันนะครับแต่ว่านี่ก็หมดเวลาแล้วครับกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงครับก่อนจะจากกันไปขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ B1 ค่ะแล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ซินวีด้วยค่ะ
ถูกต้องครับหาซื้อกันได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศกันเลยนะครับแล้วก็ก่อนจะจากกันไปที่อยู่ด้านล่างครับติชมกันหน่อยฮะก็เป็นไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.intv.co.th ค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ